ถ้าหากกฎของความรักนั้นคือการเชื่อใจกัน เฮ้ย งั้นร้านนี้เลย FDC Shop บริการกด game pass และกด gift map ต่างๆ แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเติม Robux ที่ถูกสุดโหดกระโดดขี่เป็ด ก็สามารถเติมได้ในส่วนของ ID Pass และมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆเด้อ สวัสดีเพื่อนๆดินนั่นเหรอ ทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมนะครับโดนหลอกหลอนนะครับกับตัวละครไมกี้ไมกี้นะครับเรียกได้ว่าเต็ม Facebook ผมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ไมกี้นะครับเอะอะก็ไมกี้ไมกี้ไมกี้นะครับอีกหนำซ้ำนะครับใน Facebook ไม่พอนะครับเต็มไปด้วยใน Discord นะครับที่มีแต่ไมกี้ไมกี้ไมกี้นะครับหรือแม้แต่ตัวละครอื่นๆนะครับจากอนิเมะนะครับเรื่องโตเกียวนะครับ Adventure เฮ้ยไม่ใช่โตเกียวพิเศษใส่หมูเฮ้ยไม่ใช่ Tokyo Revengers เฮ้ยเอ้ยทำไมล่ะถูกแล้วอ่ะตอนนี้นะครับผมก็ได้พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่กับ map หนึ่งนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากอนิเมะเรื่อง Tokyo Revengers นะครับที่ผมได้พูดไปนะครับ map นี้นะครับมีชื่อว่าโตเกียว Rovenger นะครับ <coughs> การลิขสิทธิ์อย่างเห็นได้ชัดนะครับก็จะเป็น map นี้เลยนะครับแบบว่าเผื่อใครนะครับดูอนิเมะแล้วแบบอินมากอะครับอยากเป็นไมกี้อยากเป็นดาเคนนะครับอยากเป็นตัวละครต่างๆในอนิเมะเรื่อง Tokyo Revengers นะครับย้ำหลายรอบเลย Tokyo Revengers นะครับเพื่อนๆใครอยากอินนะครับอินมากๆเนี่ยมาระบายอารมณ์กับเกมนี้ได้นะครับผมเนื้อหาของเกมนี้ก็เรียกได้ว่ามาจากอนิเมะเรื่องนั้นเลยนะครับผมอ่ะในส่วนของตรงนี้ก็เหมือนจะมีอีเวนต์นะครับ EXP 2 เท่าหรือเปล่านะครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับอันนี้จริงเนี่ยผมแอบเล่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเล่นตั้งแต่เกมที่แบบมันยังมีระบบน้อยกว่านี้นะครับตอนนี้เนี่ยตัวเกมนะครับพัฒนาไปพอสมควรเลย มีระบบต่างๆเข้ามาเยอะมากนะครับผมก่อนเข้าไปเล่นตัวเกมเราอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนละกันนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเขียนชื่อแบบโตเกียวนะครับ Rovenger เป็นเกมที่อ้างจาก Tokyo Revengers นะครับอนิเมะมังงะนะครับประมาณนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ shutdown อัปเดตอ๋อดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้จะมีการอัปเดตเหรอ โอเค ระบบการฝึกอบรมใหม่นะครับ แก้ไข game pass นะครับ ไอเทมทีมเหรอครับอ๋อในส่วนของตรงนี้นะครับเกมเนี่ยจะให้เรานะครับเก็บค่า stat ต่างๆนะครับได้จากการวิดพื้นได้จากการชกประมาณนี้นะครับผมตอนนี้อย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดเรามี 10 stack นะครับเราก็จะสามารถแลกไม้เบสบอลได้นะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของอะไรเนี่ย kick combat นะครับ80 หน่วย80 strength นะครับที่เราต้องใช้นะครับโดยเฉพาะท่าไม้ตายอย่างไมกี้นะครับ คลิกนะครับ combat นะครับ190 strength เลยที่เราต้องใช้นะครับใครๆนะครับก็อยากเป็นไมกี้นะครับต้องจัดแล้วเลยครับสำหรับท่านี้นะครับอ๋อในส่วนตรงนี้มีคาตานะด้วยเหรอคาตานะมีคาตานะพิเศษเลยครับมันต่างกันยังไงอ่ะ อันนี้เหมือนแปลว่าสาบปะมันต้องแปลว่าต้องสาบไหม ไม่แปลฮะอันนี้เป็นคาตานะนะครับต้องใช้ความแข็งแกร่งอยู่100กว่าหน่วยเลยเหรออันนี้เป็นคาตานะแบบธรรมดาเลยครับใช้อยู่ที่50หน่วยในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการ control เบื้องต้นนะครับกด V อะไรอย่างนี้เหรอ กด Shift เพื่อใช้ในการวิ่งนะครับกด control เพื่อ Shift Lock นะครับผมในส่วนของเซิร์ฟอันนี้เซิร์ฟ V ส่วนตัวเนี่ย15 Robux เท่านั้นเองนะครับในส่วนของ game pass ไม่มีนะครับผมงั้นเราก็จะไปเล่นเซิร์ฟรวมแล้วกันนะครับอยากไปเจอเพื่อนๆคนอื่นนะครับเล่นคนเดียวมันก็จะเหงาๆเนาะโอเคเราเข้าตัวเกมไปเลยครับผมเดี๋ยวพอเราเข้าสู่ตัวเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะพบกับหน้าต่างตรงนี้เลยนะครับเป็นฉากที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเกิดที่ให้พระเอกของเรานะครับได้เจอกับไมกี้เลยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าจำชื่อพระเอกไม่ได้ <laughs> จำได้แต่ชื่อไมกี้หลอกหลอนเหลือเกินชื่อนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อที่คล้ายกับตัวผมนะครับอันที่สองตรงนี้เราสามารถ click to play ไปได้นะครับผมกด play เข้าไปนะครับแล้วเราก็เลือกแก๊งได้เลยนะครับว่าจะอยู่แก๊งไหนแน่นอนนะครับว่าอย่างเราเนี่ยต้องเป็นแก๊งโตไผ่โตมันนะครับประมาณนี้เลยนะครับเลือกแก๊งมานะครับเราก็จะอยู่ที่นี่เลยครับนี่คือจุดตั้งของแก๊งเราเหรอเพื่อนๆในส่วนตรงนี้นะครับเราก็สามารถรับได้ถ้าเกิดเรามีค่า sec ที่พอนะครับเอาเดี๋ยวผมแนะนำหน้าต่าง UI ก่อนแล้วกันไอ้สีเขียวน่าจะเป็นเลือดนะครับใช้คำว่าน่าจะผมเองก็ลืมละในส่วนตรงนี้มีค่า sec บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ strength นะครับผมอันนี้เป็น strength นะครับอันนี้เป็น defense นะครับอันนี้เป็นสกุลเงินเยนนะครับผมอันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ EXP นะครับถ้าเกิดเต็มนะครับผมหรือถ้าผมเนี่ยชกต่อยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะอัพเป็น11 strength นะครับไม่งงนะอันนี้คือ21ไม่ใช่20/20แล้วนะครับในส่วนของตรงนี้เป็นจุดรับไม้เบสบอลนะครับ เดี๋ยวนะผมจะเดินไปคุยอ่ะประมาณนี้นะครับกดคุยได้เลยนะครับโอเคเนี่ยเราสามารถรับได้รัวๆเลยเหรอฮัลโหลเอาไปหลายอันเพื่อ <laughs> อันเดียวก็พอแล้ว <laughs> ในส่วนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูซินะครับ วิ่งออกมาครับนี่เป็นไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปฝึกของในส่วนของ strength ก่อนละกันนะครับเผื่อใครไม่รู้ว่าต้องฝึกตรงไหนนะครับในส่วนของการฝึก strength นะครับเราสามารถมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆคุยไปกด yes นะครับผมเราจะมาพบนะครับจุดตีขอนไม้นะครับผมหรือจุด AFK นะครับ ซึ่งเราเนี่ยตีขอนไม้นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะ ในส่วนของค่า sec ตอนนี้นะครับผมEXP 20 ต่อยทีนึงเดี๋ยวนะยังไม่ได้กดหยิบหมัดขึ้นมาเลยอ่ะหมัดอยู่ช่องที่9เลยเหรอโอเคเนี่ยเห็นไหมชกทีนึงนะครับก็จะเป็น 11 หน่วยนะครับประมาณนี้ชกทีนึงก็จะได้2 sec ด้วยกันนะครับหรือ2 EXP นะครับชกไปเห็นไหมขึ้นไปขึ้นไปนะครับเอาให้ถึง 12 หน่อยแล้วกันอ่ะเลขจะได้แบบสวยๆนิดนึงเลข 12 นะครับชกไปอีกทีนึง ก็จะเป็น 12 หน่วยด้วยกันนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปฝึกในส่วนของ Defense นะครับถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะออกจากจุดนี้ยังไงนะครับให้เราเลือกอันนี้ก็ได้เพื่อนอันที่2นะครับจะเป็นจุดที่ให้เราเลือกแก๊งได้อีกรอบนึงนะครับคือแก๊งของเกมนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับถ้าเกิดแบบไม่ชอบหรือไม่พอใจยังไงนะครับในส่วนของอันที่3นะครับหน้าต่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะถ้าไม้ตายเหรออ๋อ Emote นะครับ อันนี้เป็นท่าแบบทำความเคารพเหรอโอ้โหเหนื่อยหน่อยนะครับมันอยู่ประมาณนี้นะครับคล้ายๆกับต้อนรับหัวหน้าแก๊งยากุซ่านะประมาณนี้ในส่วนของที่2นั่งครับอุ้ยนั่งเท่ๆอย่างนี้ก็ได้เหรอที่3คืออะไร ปรบมือ เดี๋ยวนะผมกำลังคิดอยู่มันเหมือนลิงจักจักอ่ะลิงจักจักรักจริงๆโอเคในส่วนของอันที่4คืออะไร What is this คืออะไรอ่ะ เหวี่ยงลงอย่างนี้เหรอใช่ไหม ยกมือโอ้เหมือนแบบชัยชนะอย่างนี้แหละ ก็พอจะแบบจินตนาการได้ในส่วนของ setting นะครับ ก็จะมีเปิดปิดเพลงเอาจริงๆผมควรจะปิดตั้งแต่แรกแล้วลืมไปนะครับในส่วนของผมลืมพูดไปนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่แก๊งไหนนะครับเราก็จะใส่เสื้อผ้าของแก๊งนั้นเลยนะครับแต่ในส่วนของพ็อปต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้ากากนะครับหรือคล้ายๆแบบอุปกรณ์แต่งลายนะครับผ้าพันคอหรือปีกของผมเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าดีนะครับบางเกมเนี่ยถอดออกหมดเลยนะครับเหลือแต่ทรงผมให้เรามันก็ไม่เฟี้ยวอะครับเพื่อนๆในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปฝึก defense อยู่ตรงไหนโอ้นี่เห็นไหมแต่ละจุดนะครับของเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากนะครับจะเป็นแบบว่ารูปไอคอนนะครับขึ้นเลยหรือโลโก้ขึ้นนะครับอย่างเช่นสมมติผมจะไปฝึกวิชากับไมกี้ใช่ไหมครับให้เราเข้าร้านนี้เลยนะครับผม เราก็จะพบไมกี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับที่คอยสอนวิชาให้กับเรานะครับแต่เราต้องมีค่า strength นะครับอยู่ที่190 เลยนะครับแน่นอนว่าผมไม่พอนะครับผมก็แบบเรียนวิชาไมกี้ไม่ได้ครับโอ้โหอดเป็นไมกี้เลยครับเพื่อนๆในส่วนของตรงนี้เราจะไปฝึกวิชา defense เลยนะครับวิชา defense คืออะไรไปฝึกค่า defense นะครับเราสามารถกด shift เพื่อวิ่งได้ผมลืมพูดไปนะครับโอ้นี่ไหมระหว่างจุดต่างๆนะครับเราจะมีแบบคล้ายๆแบบ NPC นะครับให้แบบเราแบบอยากโดนช้อนแกงก็แบบฝึกได้ครับเดี๋ยวโอ้ยเจ็บเกิน50หน่วยเลยเหรออันนี้ของจริง <laughs> เมื่อกี้อย่าไปเล่นเลยดีกว่านะเพราะว่าเราอาจจะอ่อนแอเกินไปเมื่อกี้เราสามารถคุยกับ คุณตำรวจนะครับผมตรงนี้ได้เลยนะครับคุยไปเพื่อฝึก defense นะครับเป็นไงเฮ้ยยอดนะครับเราชายหนุ่มทั้งหลายมาฝึกวิชาที่นี่เหรอนี่ครับเราวิดพื้นไปเดี๋ยวผมต้องเปิดค่า strength ให้ดูด้วยนะครับวิดไปนะครับได้ทีละ2หน่วยเหมือนกันเลยครับอ่ะวิดไปครับปึ๊บขึ้นปึ๊บขึ้น จริงๆผมรู้สึกว่าค่า defense เนี่ยมันขึ้นง่ายกว่าค่า strength อีกนะเพราะว่าเราต้องไปตีขอนไม้แต่ถ้าเกิดเราแบบหลุดจากขอนไม้เพื่อนๆเข้าใจไหมถ้าเกิดเราหลุดออกจากจุดขอนไม้ก็คือต่อยแล้วมันก็ไม่ได้แล้วครับผมแต่คือในส่วนตรงนี้ดูเหมือนว่ามันจะวิดได้เรื่อยๆเลยใช่ปะดูนะครับเห็นไหมกดกระโดดมันก็ไม่เคลื่อนนะ โอเคก็ถือว่าวิดได้เรื่อยๆเลยนะครับเฮ้ยผมรู้สึกว่าการวิดพื้นธรรมดามันง่ายไปแบบเพื่อนๆเราต้องวิดพื้นบนหลังคนอื่นเว้ยมันจะเฟี้ยวนี่วิดพื้นบนหลังคน <laughs> เอ้ยเดี๋ยว ตอนแรกกะจะวิดพื้นบนหลังคนมันแปลกๆแล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> เฮ้ยเราอยากวิดพื้นที่มันแบบเท่ๆอ่ะนี่ไงเราต้องเดี๋ยวผมต้องแบบนี่ธรรมดาโลกไม่จำเว้ยไมกี้ธรรมดาโลกไม่จำต้องแบบนี้เป็นไงของจริงใครวิดพื้นตรงนั้นของจริงต้องแบบนี้เอ้ยยังเอาอ่ะเพื่อนยังเอาอ่ะนี่ไงอย่างเท่ตรงนี้มันก็ง่ายไปเพื่อนวิดพื้นตรงไหนดีกว่าตรงนี้ได้ไหมนี่ล้อยาง <laughs> ขึ้นล้อยางตรงนี้ได้ไหม เป็นไงอย่างเช่โอ้โหธรรมดาโลกไม่จำ <laughs> ตรงไหนดีก็น่าจะมีได้ทุกที่แหละครับเพื่อนๆโอเคถ้าเกิดเราจะออกเนี่ยเราสามารถกดคุยตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะให้เราเลือกแก๊งเหมือนเดิมนะครับเป็นแก๊งตัวไผ่ตัวมันเหมือนเดิมนะครับก็จะออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหตอนนี้เหมือนว่าจะมืดแล้วนะครับ มืดแล้วนะครับเราลองเปลี่ยนเป็นแก๊งอื่นบ้างไหมเผื่อแบบเพื่อนๆอยากดูแก๊งอื่นนะครับว่าแก๊งอื่นอยู่จุดไหนนะครับลองแก๊งนี้นะครับผมเองไม่รู้เหมือนกันนะว่าชื่อแก๊งอะไรนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเกิดที่นี่เลยครับใส่เสื้อคล้ายๆช็อปช่างนะครับผมเป็นไงอย่างจี้แล้วเราต้องไปไหนเนี่ยอันนี้คืออะไรอะ damage test เหรอ test damage เหรอใช่ไหมนี่ damage test นี่แล้วทำไมโอ้นี่ไงมันขึ้นตรงนี้โอ้เลขตรงนี้ขึ้นนะครับ11หน่วยเหวี่ยงมาก22 33อ๋อมันบวกขึ้นเรื่อยๆใช่แสดงว่าเราตีดอกนึงเนี่ยยังสร้างความเสียหายได้อยู่ที่ประมาณ11หน่วยด้วยกันนะครับผมเอ้ยมันขึ้นอยู่ค่าแสกหรือเปล่าเพราะว่าค่าแสกผมก็11หน่วยเอ้ย12หน่วยสิไม่ใช่ จะอ้างค่าแสกไม่ได้นะลองปีนขึ้นไปสูงๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้คืออะไรนะผมเองก็ไม่เคยมาเพื่อนๆเอ้าขึ้นได้ไงอ่ะเอ้าเราตัวใหญ่เกินไปเหรอโอ้อาจจะใช่เอ้าฮัลโหลขึ้นไม่ได้ อ่ะขึ้นไม่ได้หรือขึ้นไม่เป็น โอเคโดดลงมาตายไหมไม่ตายเอ้ยโดดลงมาออกจากตรงนี้ได้เหรออ๋อนี่คือเป็นวิธีออกเลยครับเป็นไงแก๊งเรานะครับดูเหมือนว่าในส่วนของตรงนี้เราจะมีเลือกธงด้วยนะครับจริงๆแก๊งโตมันมันก็จะมีธงด้วยนะแต่ผมลืมโชว์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับตอนแรกนะครับถ้าเกิดเราใส่เสื้อนี้เขาจะไม่ตีเราใช่ไหม เฮ้ย NPC ไม่ตีเราว่ะ ตีไหม ตีไหมไม่ตีว่ะเฮ้ยหรือว่าปกติมันไม่ตีอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่าปกติมันตีหรือเปล่านะในส่วนตรงนี้ลองเปลี่ยนแก๊งอื่นเลยแล้วกันเอากดผิดเหรอเหมือนว่าเลือกแก๊งจะอยู่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นแก๊งนี้ดูสิครับเพื่อนๆเป็นไงเรามาอยู่กับแก๊งกองสนิมเฮ้ยสุดยอดว่ะในส่วนตรงนี้เอ้ยมีร้านค้าเหรอ อย่าบอกนะว่านี่คือจุดของแก๊งเราเหรอเพื่อนๆนี่ครับแก๊งเราเรียกได้ว่าการตกแต่งหรือ renovate ภายในนี่ ดิบเถื่อนเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ในส่วนตรงนี้นะครับ เราจะพบ อะไรไม่รู้อ่ะขวดยาคูหรือขวดนมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาวิ่งออกมาแล้วกันนะในส่วนตรงนี้ไม่มีใครให้ปะทะเลยครับเพื่อนๆผมอยากโดนช้อนแกง อันนี้ NPC หรือคนเนี่ยเฮ้ย NPC ไม่ใช่คนน่าจะเป็นคนแหละหลอดเลือดเหมือนเรา วิ่งครับแก๊งโตมันเหรอมานี่มานี่มานี่แก๊งโตมันมานี่มานี่โอ้ไม่ตีไม่โดนเลย <laughs> ทำไมเขาวิ่งเร็วอ่ะ เดี๋ยวผมวิ่งช้านี่อยู่ให้หวดเอ้าหวดไม่ได้ เพื่อ มาผมจะบุกโตมันเลยเพื่อนนี่เป็นไง นี่เขาบวกกันอยู่เฮ้ยแก๊งเราโดนตีเหรอเอ้าไม่ใช่แก๊งเราแต่เราอย่าช่วยนี่ไงช่วยครับ ผมรู้สึกว่าการใช้ไม้มันแบบเหมือนนักเลงหัวไม้ว่ะเราต้องใช้กำปั้นในลูกผู้ชายเดี๋ยวกำปั้นหาไม่เจอกำปั้นหาไม่โอ้โอ้โอ้มันไม่ใช่มันเป็น NPC นี่หว่าเมื่อกี้สำหรับการรีวิวแมปนี้นะครับแบบเบื้องต้นนะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมอันที่จริงเนี่ยมีหลายระบบมากเลยนะครับที่ผมเนี่ยไม่ได้พูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะการต่อสู้นะครับของตัวละครนะครับจากอนิเมะนะครับตัวอื่นๆนะครับ ที่อยู่ใน Tokyo Revengers นะครับก็เรียกได้ว่ามีหลายตัวพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยอยากลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์นะครับหรือตัว map นี้นะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้แล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับแบบว่าดูอนิเมะนะครับ Tokyo Revengers อินนะครับแล้วอยากเป็นไมกี้นะครับก็แบบว่าสามารถมาระบายอารมณ์นะครับหรือลองเล่นแบบนี้ดูได้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่กดไลค์กันเลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายไปแล้วครับผม